นับตั้งแต่มีคำสั่งว่าไม่ต้องให้มีครูเข้าเวรหลังเกิดเหตุการณ์ครูถูกทำร้ายโรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรี และก็ยะลานะครับต่างก็ยังคงห่วงทรัพย์สินในช่วงที่ยังไม่มีใครดูแลในขณะนี้ภายหลังมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2567 เรื่องให้ยกเลิกอยู่ครูอยู่เวรและก็มีหน่วยงานที่มีหน้าที่หลักในการดูแลความเดือดร้อนของประชาชนภายในประเทศทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยเข้ามาช่วยดูแลในการรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณสถานศึกษาล่าสุดนั้นนายประเสริฐหนูรุ่นนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหินอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและก็ขอความอนุเคราะห์เพื่อนครูที่อยู่พื้นที่ใกล้โรงเรียนให้แวะเวียนมาดูเป็นครั้งคราวพร้อมกับประสานกับทางชาวบ้านร้านค้าหน้าโรงเรียนรวมทั้งอพปรช่วยในการดูแลโรงเรียนซึ่งปัจจุบันนั้นการดูแลรักษาความสะอาดโรงเรียนไม่มีงบจ้างนักการภารโรงแต่ใช้งบส่วนตัวของครูเองซึ่งโรงเรียนอยากได้นักการภารโรงมาช่วยดูแลความปลอดภัยของคุณครูดูแลความปลอดภัยของนักเรียนดูแลโรงเรียนซ่อมแซมบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งดูแลระบบไฟฟ้าซึ่งยังมีความจำเป็นที่ต้องมีนักการภารโรงอยู่ครับ
โรงเรียนไม่มีนักการภารโรง ที่เป็นของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับแต่ก็จะจ้างนักการภารโรงโดยใช้งบส่วนตัวของคุณครู ในการดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ช่วย ทำความสะอาดโรงเรียนนะครับโดยช่วยเหลือนักเรียนถามว่าโรงเรียนอยากได้นักการภารโรงไหมนะครับก็อยากได้นะครับก็จะมี
ครับด้านนางปราณปรียาพรจานทองคุณครูประจำชั้นป.5 ก็เปิดเผยว่าปกติจะรับผิดชอบเข้าเวรในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลากลางวันแต่หลังจากมีมาตรการยกเลิกครูเวรก็รู้สึกว่าเป็นห่วงสถานที่ราชการเป็นห่วงทรัพย์สินของราชการแต่ความปลอดภัยของครูก็ต้องมาก่อนปัจจุบันนี้ไม่ได้เข้าเวรแต่ผ่านไปผ่านมาก็ยังแวะดูโรงเรียนแต่ไม่ได้อยู่นานเหมือนเมื่อก่อนครับ
รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นห่วงสถานที่ราชการเป็นห่วงทรัพย์สินของราชการแต่ว่าความปลอดภัยของคุณครูก็ต้องมาก่อนนะคะเราเน้นความปลอดภัยนะคะ
และปัจจุบันนี้ เรายังเข้าเวรอยู่นะเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้เข้าค่ะแต่ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะค่ะแต่ไม่ได้อยู่นานเหมือนเมื่อก่อน
ครับส่วนโรงเรียนอนุบาลเบตงซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโรงเรียนจังหวัดยะลาที่ยืนยันการยกเลิกครูอยู่เวรเป็นนโยบายที่ดีโดยทางผู้อำนวยการนายจำลองจันทรโชติเห็นว่าเนื่องจากในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับครูโดยเฉพาะครูผู้หญิงหากอยู่เวรนอกเวลาราชการเช่นช่วงค่ำวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดชดเชยค่อนข้างเสี่ยงซึ่งการยกเลิกเป็นสิ่งที่ดีแต่จะมีผลกระทบบ้างสำหรับโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนแออัดอาจจะมีขโมยเข้ามางัดแงะเอาทรัพย์สินเป็นของทางราชการทั้งนี้ทางโรงเรียนแก้ปัญหาโดยการประสานขอความร่วมมือจากชุมชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่วนทางโรงเรียนก็มีมาตรการโดยจะใช้กล้องวงจรปิดเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินทางราชการโดยจะเชื่อมต่อกับมือถือของครูเพราะหากเกิดเหตุจะได้เข้ามาดูแลได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งวางแผนกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยไว้เบื้องต้นแล้ว ในส่วนของตำแหน่งนักการภารโรงทางครูจำลองมองว่าไม่ควรจะเรียกคืนเพราะโรงเรียนจำเป็นต้องมีเวรยามซึ่งนักการภารโรงเป็นคนในชุมชนก็ช่วยเป็นหูเป็นตาและดูแลความปลอดภัยของครูคิดว่าการยกเลิกนั้นไม่เห็นด้วยและควรจะเพิ่มให้เสียด้วยซ้ำครับ
คืนนะครับเพราะว่า ไม่ว่าอัตรากำลังของนักการภารโรงที่เป็นอัตราจ้างลูกจ้างประจำเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย จำเป็นจะต้องปรับภูมิทัศน์ และก็มีคนอยู่เวรยามนะครับซึ่งนักการภารโรงเนี่ย ก็เหมือนกับคนในชุมชนที่จะมาเป็นหูเป็นตาให้กับความปลอดภัยของครูและทรัพย์สินและราชการคิดว่าการยกเลิก ตำแหน่งนักการภารโรงออกไปคิดว่าน่าจะไม่เหมาะ ควรจะ หา
สำหรับที่โรงเรียนอนุบาลเบตงสุภาพอนุสรณ์ปัจจุบันมีนักการภารโรงที่ทางโรงเรียนจ้างเอง1คนและทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต3จ้างให้อีก1คนเท่านั้นโดยล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการนำโดยทางด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเร่งดำเนินการคืนนักการภารโรงให้กับสถานศึกษาโดยกำลังชงขอใช้งบกลางเนี่ย600 ล้านบาทผ่านคณะรัฐมนตรีเพื่อจ้างนักการภารโรงให้ทุกโรงเรียนที่ขาดทั่วประเทศรวมจำนวน 14,000 ตำแหน่งโดยจะดีเดย์เริ่มทำงานเนี่ย1 พฤษภาคมนี้ทันทีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ